สวัสดีครับ เพื่อน FC โชคดี ชาแนล นะครับ วันนี้แอดผ่านมาที่บ้านคุณยายไอนะครับ พอดีข้างๆบ้านคุณยายไอก็มีคนเสียชีวิตนะครับ แต่พอดีคุณยายไอก็ฝันนะครับ พอเขาเสียปุ๊บเขาก็เหมือนมาบอกตัวเลขคุณยายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคุณยายแกฝันว่ายังไงนะครับ ตอนนี้รออยู่นะฮะนั่งอยู่ สวัสดีจ้าคุณยาย
จ้า
ยังไงเนาะได้ข่าวว่าฝันดี
เออฝันดี
ฝันดีไหม
ให้มาบอกเลข ลือเสียง
คือเขา ไม่เขาเพิ่งตายใช่ไหม
เออตายแล้ว
โอ้ตายวันไหนเมื่อวาน
ตายไงเสา
อ๋อวันเสาร์ แล้ว คือพอตายปุ๊บก็มาบอกเลย
เออมาบอก
คือในฝันนั้นเห็นไหมเห็นรูปร่างเขาไหม
เตเห็น
อ๋อไม่เห็น
ลือแต่เสียง
อ๋อได้ยินแต่เสียง คือเสียงเข้ามาในฝันใช่ไหม
เออ
มาตรงไหนตรงที่คุณยายนอน
ไม่เห็น
เขาเรียกไหมในฝันนะเขาได้เรียกคุณยายไหม เขาเรียกชื่อคุณยายไหม
เรียกเลยเรียกซื้อ
อ๋อเขาเรียก
เออถ้ายาย ซื้ออะไรเลขเด้อ
อ๋อซื้อเลขนะ
เออซื้อเลข
ก็ฝันสั้นๆเนาะแต่ไม่เห็นตัว
ไม่เห็นตัวเลย
ก็คือตายปุ๊บมาบอกเลย
เออ
อ๋อ ปกติตอนแกอยู่นี่แกเคยบอกเลขไหม
ไม่เคย
เออ
เกิด
ผมไม่เคยบอก แต่นี่พอเสียปุ๊บมาบอกเลย
มาบอก
อ๋อคุณยายไม่รู้ว่าเขาเสีย
<laughs>
อ๋อ ตอนที่เสียคุณยายไม่รู้ว่าเขาเสีย
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
ไม่รู้ถ้าตาย
อ๋อไม่รู้ว่าเขาตายเนาะ
เออ
แต่ก็คงคิดว่านอนอยู่แล้วเขาก็ตะโกนบอกเลขอย่างนี้เหรอ
เออบอกเลขเลย
บอกตรงหัวนอนตรงนู้นเลยเนาะ
บอกลึกหัวนอน
ปกติแกเป็นไงแกตอนนี้เขา อายุเท่าไหร่นะ
อายุ74
โอ้อายุ74
เออ
เขาบอกเลขว่าเลขอะไรนะ
250
โอ้3 ตัวเลย
3 ตัว
ก็ถือว่า โอ้คุณยายเนาะแต่ว่าไม่มาแต่เสียงเนาะ
เออ
เพิ่งเสียแล้วก็มาแต่เสียงเนาะเพื่อน FC เนาะ
รู้แต่เสียง ไม่เห็นรูป
ก็ไม่เห็นรูปเขาเนาะในตอนนั้นคุณยายคือหลับอยู่ไหมครึ่งหลับครึ่งตื่น
เออหลับหลับ
อ๋อ แต่ไม่รู้ว่าเขาเสียแล้ว
อืม
เลขนี้ก็เดี๋ยวยายโชว์ตัวเลขนิดนึงจ้ะ
เจ๊
จ้ะตั้งอย่างนั้นนะจ้ะ ตั้งอย่างนั้น
อ่า
เอาลงหน่อยจ้ะบังหน้า จ้ะนี่นะครับเพื่อน FC เนาะ
เจ้
ตัวเลขก็จะไปตรงกับ
อ่า
น้องคนท้องหรือเปล่าเนาะ
เออ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายไอเนาะ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะ
อืม
ว่าเลขคุณยาย
จ้า
จะมาหรือเปล่าเนาะเลขที่คนเสียชีวิตแล้วมาบอกเนาะ
อืม
บางทีก็อาจจะตัดเป็น520ก็ได้นะคุณยายเนาะ
เออ
อ่ะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ค่ะ